สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำ ตำมะขามนะคะมะขามสด เป็นอาหารกินเล่นค่ะ เราก็เอามะขามนะคะหักมะขามใส่ลงไปในครก อันนี้เป็นมะขามอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกค่ะ พริกแดงจินดานะคะ อันนี้ไม่ต้องใส่กระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปหน่อยนึงนิดเดียวพอค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งฝอยกับ กุ้งแห้งเปลือกนะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้า ใส่เกลือค่ะใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง เราก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เราก็ตักขึ้นมาชิมดูค่ะ ว่ารสชาติได้ยัง ถ้าสมมุติว่ารสชาติยังไม่ได้เราก็จะเติมนะคะ อร่อยค่ะ เราก็ได้ความเค็มนะคะ จากกุ้งแห้งด้วย เดี๋ยวใส่กุ้งแห้งฝอยอีกหน่อยหนึ่ง ใส่กุ้งแห้งฝอยอีกช้อนหนึ่งนะคะ ได้อร่อยอร่อย รสเผ็ดได้ค่ะ เผ็ดแล้วก็เค็มแล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวก็ได้จากตัวมะขามเองนะคะ แล้วก็รสหวานตาม แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ มะขามเราก็ไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะ นี่ค่ะ ตำมะขามสดนะคะ เอามากินเล่นนะคะ เป็นอาหารว่างของเรา ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ